นะครับพี่ๆน้องก็มี network นะครับตัวนี้ก็มี network เฉพาะรุ่นเท่าหกร้อยที่ไหนเป็นขายตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยนู่น เนี่ย
ชุดนี้หกร้อย
เออผมยังว่าแพงนะเนี่ยแต่ว่ามันเสียงมันดีสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับวันนี้ก็จะมาเกาะติดกระแสข่าวเหมือนเดิมนะครับคอลัมน์ตรงนี้คือว่าขายดีมากเลยนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็อยู่กับน้าผมเหมือนเดิมนะครับผมใครต้องการคอลัมน์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะกลับเป็นกล้องหลังนะครับพี่ๆน้องๆแล้วให้พี่ๆน้องๆได้ดูนี่นะครับหลังจากที่ผมกลับมาเป็นกล้องหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นห้านิ้วนะครับห้านิ้วสี่ดอกนะครับถือว่าสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้เราได้ทำหลังมันให้มัน slope นะครับเนี่ย slope ให้มันเรียวนะครับเพื่อจะได้ดันเสียงออกมาได้ดีนะครับเสียงจะได้พุ่งนะครับตัวนี้ก็ เป็นห้านิ้วสี่ดอกนะครับผม พญาอีแป๊บหนึ่งด้วยพญาอี เสียงสกอตเทปเจ้าจะเข่าคลิปข่อย <laughs> นี่นะครับพี่ๆน้องก็มี network นะครับตัวนี้ก็มี network เฉพาะรุ่นเท่านั้นนะครับเราจะไม่เอามารวมกันนะครับเพราะว่ากลางห้านิ้วสี่นิ้วหกนิ้วคือจะตัดค่ากดแหลมกดกลางไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆน้องส่วนไดนะครับก็จะเป็นไดเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็น Neo อย่างดีเลยนะครับผมตัวนี้เห็นแต่ว่าของย่องแข็งแย้งนี้ราคาถือว่าว้าว ผมน่ากลัวมากเลยนะครับราคาแพงมาก
หกร้อย หกร้อย
หกร้อยที่ไหนเป็นขายตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยนู่น เนี่ย
ชุดนี้หกร้อย
เออผมยังว่าแพงนะเนี่ยแต่ว่ามันเสียงมันดียอมรับว่าเสียงมันดีเสียงมันกระซิบนะครับตัวนี้ อ่ะไม่รู้ว่าใครขายเท่าไหร่นะครับร้านผมขายตัวละเจ็ดแปดร้อยเฮ้ยแพงเอาการอยู่นะ นี่นะครับผมส่วนกลางก็จะเป็นกลางห้านิ้วนินดำนะครับอยู่ที่สี่โอห์มนะครับแล้วก็ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็นไว้ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้ก็ ถือใบละ สี่พันห้าร้อย พี่ๆน้องๆคิดว่าแพงไหมนั่นแหละครับพี่ๆน้องๆคิดกันเหมือนกันกับผมเลยแม่นบ่แน่แพงใช่ไหมพี่ๆน้องคิดในใจว่าจะแพงใช่ไหม
อืม อืมครับ คนทำยังบอกแพง
เออคนทำยังบอกว่าแพงอยู่เฮ้ยแอบตื่นอยู่นะว่าเฮ้ยราคามันกระโดดมาถึงขนาดนี้เลยเหรอประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงเนื้อเสียงน้ำเสียงนะผมว่ามันโอเคนะครับถ้าเล่นดนตรีโฟล์คซองทั่วไปนะครับตัวนี้เอาอยู่นะครับสิบโต๊ะสิบห้าโต๊ะนะครับตัวนี้เสียงจัดจ้านนะครับเสียงใสมากนะครับอ่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วก็เอาไปเล่นโฟล์คซองนะครับถือว่าเขาก็ชอบนะครับโดยส่วนตัวเขาชอบนะครับตัวนี้ก็คืออนุกรมนอหน้าแมนบอ
อืม
อนุกรมสองสูตรแมนบอ
อืม
อ่าจะได้ตกอยู่ที่ใบละแปดโอห์มแมนบอนะ
อืม
ตกที่ใบละแปดโอห์มนะครับตัวนี้นะ อ่าตัวนี้ก็เป็นนะผมอยู่ตัวเดิมนะครับ นี่ครับ สอนซาวนะครับน่าจะเลิกน่าจะเลิกแล้วนะครับ เลิกผลิตแล้วนะแบรนด์นี้เลิกแล้วขายไม่ดี
บ้า แต่ที่เกียจทำสติ๊กเกอร์
อ่าขี้เกียจทำสติกเกอร์ช่วงนี้ขายสติกเกอร์ใครก็เอาไปหมดนะครับพี่ๆน้องเห็นไหมครับตัวนี้ก็มันดูเหมือนไม่มีราคานะครับ แต่ราคามันวิน่ากลัวมากเลยนะครับเจ็ดแปดร้อยเลยนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ตัวนี้สวยนะครับ ถ้าพูดถึงน้ำเสียงเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับผมถ้าพี่ๆน้องๆมองข้ามราคามันไปนะมันจะเป็นตู้คอลัมน์อีกหนึ่งใบที่เสียงดีมากนะครับพี่ๆน้องๆว้าว อ่ะ ต่อต่อเลยนะตัวนี้สี่ใบนะครับ อนุกรมนะครับ อนุกรมสองชุด เพราะว่ามันสี่โอห์มนะครับผม เพราะว่าดอกละสี่โอห์มนะ อนุกรมก็นี่ครับผม ก็จะตกอยู่ที่ใบละแปดโอห์มนะ
อืมไปดูตู้เปล่าอันนี้ยังไม่เป็นตัวเพิ่งไปใส่อย่างนี้อย่างนี้ว่าไป
ประมาณนี้ เออ นั่นแหละจังหวะเอาประมาณนี้แหละพี่ๆน้องๆมันหลายนาทีแล้วนะ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เอาตู้เปล่าไว้คนเบิ่งน้ำเนี่ย
กด ติดตามผมด้วยนะครับผมนี่มันก็มีตู้เปล่าด้วยนะครับผม
มีภายในไม่ไปใส่ใจ
ลายเห็นไหมครับผม การซับใยการใส่ใยก็รายละเอียดเป็นไม้อัดภูเขาอย่างดีนะครับผม เห็นไหมห้องแหลมก็จะเป็นห้องของมันเองเลยนะครับ ผมจะไม่ได้รวมกลางนะครับ เพราะว่าจะทำให้มันพุ่งนะครับผม ประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าก็ผมจะพาพี่น้องไปดูอะไรแปลกๆตามากมายลายตาก็ อ่า ผมพูดถึงราคามันออกมาก็อาจจะมีแพงหน่อยๆถ้าพี่น้องๆมองข้ามราคามันได้ก็แนะนำนะครับผมเสียงดีนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูคลิปไหน คลิปอะไร คลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมนี่ก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงนะครับ เพราะว่ามีหน้าร้านนะครับ ผมก็อยู่ตรงร้านอยู่แล้วนะครับ ผมพี่ๆน้องๆอยากได้รุ่นไหนบอกผมมานะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องไปดูนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม